สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดูบ้านทรายแก้วนะครับ เลี่ยงหนองมนบางแสนนะครับ อันนี้เป็นสภาพบ้านที่ เรารับเข้ามานะครับ บ้านจะมีความกว้างเอ่อเนื้อที่ ยี่สิบสี่ตารางวานะครับ สองห้องนอนสองห้องน้ำครับ มีพื้นที่ด้านหลังหลังบ้านไม่ชนใครโปร่งโล่ง แต่ตรงเนี้ยเราจะมารีโนเวทใหม่ก็คือ เราจะต้องมาทำครัวทำหลังคาทำอะไรใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพที่อ่าณตอนนี้เดี๋ยว เราต้องมารีโนเวทอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบน ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้จะมีสอง step นะครับ มี ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ ด้านบนเราไปดูด้านบนกัน ด้านบนก็จะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนด้านหลังก่อน ห้องนอนด้านหลังสภาพ เดี๋ยวเราทำนะครับ เราเปลี่ยนฝ้าทั้งหมดอยู่แล้วฝ้านี่ผมไม่ผมไม่โอเคอะไรพวกระบบฝ้าแขวนผมมองว่า มันโบราณนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นฝ้าแผ่นเรียบทั้งหมด แล้วพื้นพื้นนั้นเป็นพื้นไม้ปาเก้ เราก็เปลี่ยนทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างนะครับกว้างมากเลย กว้างมากๆเดี๋ยวเราทำใหม่ อันนี้ ห้องนอนใหญ่ ด้านหน้าเราก็ต้องทำใหม่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่เรา เอาง่ายๆมีลูกค้าที่เราจองไว้แล้วจองตั้งแต่ก่อนรีโนเวทนะครับ เป็นลูกค้าที่เราคุยกับเราอยู่กับเรามานานแล้วผมฝากนิดนึงถ้าเกิดใครต้องการบ้านนะครับ มีภาระเยอะ แล้วก็ภาระหนี้สินเยอะ ติดแบ็คลิสต์ประวัติไม่ดีทักมาเลยครับ Perfect Home ยินดีให้บริการยินดีรับแก้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีหมด นะครับผมฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับ